สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะในช่องสาวดิจิคิดยูทูบเบอร์นะคะเป็นสาวดิจิคิดในช่อง YouTube นะคะ สาว Rissty พาเลาะนะคะ สาว Rissty คิด อ่ากาสีมาตามติดชีวิตหมอลำนะคะ อ่าหมอลำ
สดใสพรสวรรค์
สดใส พรสวรรค์นะคะ พี่น้องคะอยู่บ้านหนองคูอ่า
ตำบลนาเวียง
ตำบลนาเวียงนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องคะมาติดตามเพลินเนาะค่ะ อี พี หนึ่งจ้ะค่ะ หลังจากว่างการว่างงานนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ พี่น้องคงสิจำเสียงนี้ได้เนาะค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมสดใสพรสวรรค์นะครับก้นเดิม ว่าได้ล่ำดนอีหลีนะครับบ้านหนองคูตำบลนาเวียง เอออำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ ก็ฝากเสียงไว้จังน้อยหากคิดได้ไปมาหามีการมีงานเล็กๆน้อยๆคิดว่านะครับจอมไว้ซื่อๆดอก เพราะว่ามันของมัก นะครับเอาหน่อยก็ฟังเบิงสดใสว่อนแฟนก่อนเดิมๆเก่าๆของเจ้าของนะครับเด้อ โอ้ยสูงเอ้ย สูงเอ้ยสูงควายเพิ่นว่ามันยางสาสูงมานั่นยางวาง สูงสร้างยางยนยน สูงคนยางแนวแนวสุขแมวยางไวไว คันสูงไก่ยางอกอ่อนอกอ่อน สูงกลอีน้อง พี่ท้องขึ้น คมบ่ลง คมบ่ลง เขาอ้อยอ้อย อ้อย อ้อย อ้อยละนาม ละมาบัดนี้ผมสดใส นี่ละได้มาล้ำวอยปวงประชานั่นแหละกราบคุณลุงคุณตาแม่ยายายหลานขอเอา อยากมาขอกินข้าวขอเศร้าเหือนน้ำพ่อแม่ให้สงสารผมแน่คันบ่หลายเด้อกะหน่อยลาดน้อยสิบ่ลืม เมื่อใดฟ้าเมื่อคืม อ๋อ อ๋ออ๋อ ละเมื่อได้ฟ้าเมื่อคืมให้แฟนตืมขนิ่งหาเนี่ยถอน บุญเดือนสามปีสิมาอายาเสลิมแฟนทั้งแขนที่ขอฝังหลักแน่นบอกคอนแค้นให้มันแกนตีตะปูตอกใส่แป้นให้มันแน่นยิ่งกว่าหิน ห้าหกปีชีวิตผมมีความเศร้าคือดังจันบังเงาบ่มีเข้าว่าสิเด่นอยู่ไปนานก็เลยเห็นปองทางทางเส้นบอนสิเดิน ถึงสิใกล้สิเยิน เด้ กเอ้ยอ๋อ อ๋อ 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 ละมาวันนี้ถึงที่ไก่เสียเดินเข้าสู่วงการขอพระลาบุญท่านจงซอยเหลือเจือคำ สดใสลำยังจำมันแฟนผู้เคยเชียร์กันอย่าลืมไอ้ทิมปอยอายสดใสยังคอยน้ำใจแฟนนั่งเข้าก็ยังเว้าได้จมหาอยู่ไปนานมันจิลาซาสิบอท่านเขาเลยเอาตัวลงกรุงฝากพ่อลุงหรือป่าส่งเสียงมาตามคืนคิงเศร้าหอกอัดแผ่นปงแฟนแฟนให้ซอยอายผู้หมายมุ่งอยากโด่งดัง เดี๋ยวนี้เด้อผมในตั้งคณะใหญ่พ่วมใสแจ๋วมาตามแนวเพื่อนสับเวียงขัดยกดีมีฉันเคยเห็นกันมาแล้วข่าวบ่ทันได้อาจแผ่น ผมสดใสก็แมนเครือนรงภูเขาดาราเจ้าแห่งน้ำตาว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยละนาง ละว่าสาธุเด้อขอให้ดังทั่วฟ้าตอนอัดแผ่นโฆษณาเดี๋ยวนี้มาเป็นหลักสำนักงานพ่วงตั้งเขียนป้ายวางลงไว้ไผไปมาให้ได้อ่านสดใสพรสวรรค์อยู่หน้าบ้านเชิญท่านขันแวหาเชิญเลยเด้อแม่ป้า หาไม่ขันมีบุญผู้ไปหลังไปรุ่นขอเพิ่งพิงหญิงเจ้า พ่อเป็นเงาใสแจ้งแสงนวลยวนสองยามีแนวตันปองบอนสีเดินสีก่าวกำลังเฝ้าไต่ถนนว้าวไปพ้นความทุกข์ทั้งปวงอยากเป็นดวงดารากันผู้ดีมีฉัน ละให้มันท่านผู้ดังแล้วมีแววสูงส่งอยากให้ดังบ่ลง แฟนจงเชียร์ซอยด้วยขอแน่เด้อ ขันแม่นบ่ดังแหง ขอให้ดังค่อยคอย ขอให้ดังค่อยคอยบ่ดังแหงก็ได้ แต่ขอ ให้ แม่นอยู่ดนเด้อแฟน เฮาอ้อยเฮาอ้อยเออเฮาอ้อย โอ้ยละนาม ขอบคุณครับบ่ได้ล่ำโดนเด้อพี่น้องอดสาฟังเอาล่ำ ในดอกล่ำแน่นๆล่ำเป็นแปนล่ำบ่มีแค้นบ่มีดนตรีอดสาฟังเอาก่อนเนาะครับเนาะทำฮอดมือทำฮอดไอ้เวลามันขอบคุณครับ